คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้เรายังคงอยู่ที่ UnMineable นะครับกับ CPU Mining Project ของเรานะครับ จากเว็บ unmineable dot com นะฮะซึ่งเป็น pool ของ UnMineable เนี่ยเราไปดูนะครับว่า วันนี้เราจะสนใจเรื่องนี้เลยดีกว่า นะฮะเพื่อ save เวลานะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปดูนี่เลยครับ เหรียญ Binance Coin นะครับ Binance Coin เป็นเหรียญดังอีกเหรียญหนึ่งซึ่งเป็นเหรียญของ เว็บเทรด Binance นะครับ Binance นะฮะนี่นะฮะ ลองไป ดูกันเลยว่าเหรียญของ Binance เนี่ยเราจะขุดได้ไหมถ้าเราใช้ อัลกอริทึม Random X นะครับ Random X แล้วก็ใช้โปรแกรม xmrig ตัวนี้เลยนะครับนี่ xmrig ตัวนี้เลยนะฮะ ก็วิธีการก็เหมือนเดิมครับ คลิกซ้ายที่ xmrig นะครับมันก็จะมาที่ UnMineable Support เราก็เลื่อนไปที่ตรงนี้เลยนะครับ github dot com xmrig นี่นะครับคลิกซ้ายครั้งหนึ่ง มาโผล่ที่หน้า GitHub นะครับ ก็ไปดูเวอร์ชันของ xmrig ล่าสุด หกจุดหนึ่งเจ็ด เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับเลื่อนลงไปข้างล่าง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 เพื่อ save เวลานะครับรวดเร็วเลย นี่ฮะ xmrig หกจุดหนึ่งเจ็ด นี่ Win สาม Win หกสิบสี่ zip นะครับ คลิกซ้ายตรงนี้เลยครับปั๊บเข้าไปนะฮะก็โหลดแล้วครับโหลดแล้ว โหลดแป๊บเดียวเสร็จนะครับ โหลดแป๊บเดียวเสร็จ อ่าไม่นานนะครับ ก็โหลดเสร็จเรียบร้อยอันนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็ปิดไปนะครับ support ไม่ได้ใช้ปิดไปหน้านี้เอาเก็บไว้ดูก่อนนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ อ่า อ๋อเราต้อง unzip ก่อนนี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราต้องคลิกตรง xmrig นี่เลยครับ คลิกปั๊บจะเกิดเปิดหน้าต่าง โปรแกรม WinRAR ขึ้นมาเพื่อที่จะ unzip นะครับคลิกซ้ายที่ extract to เลือกที่ desktop นี่นะครับนี่โฟลเดอร์ desktop เสร็จแล้วโอเคคลิกซ้ายโอเคปั๊บเรียบร้อยปิดหน้าต่าง WinRAR ย่อ เว็บลงมาเจอยังอ่านี่อยู่นี่นะครับ นี่อยู่นี่เลยนะครับนี่อยู่นี่ นี่คือโฟลเดอร์ของ xmrig ที่เรา unzip ออกมานะครับก็จะมีโปรแกรม xmrig แล้วก็มีไฟล์กรอบที่เป็นไฟล์ bat กับไฟล์ config นี่นะฮะ ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนเลือกที่ start เลยนะครับ เราจะไม่อธิบายยืดเยื้อแล้วนะครับเอาสั้นๆเลยให้ง่ายที่สุดเลย เพื่อนๆคุณผู้ชมครับคลิกขวาที่ start นะครับ อ่า คลิก start ก็คลิกขวาที่ start นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ exit คลิกซ้ายตรง exit นะครับ นี่เลย มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะฮะ ไอหน้าต่าง Explorer ไม่ใช้ปิดนะครับ ขึ้นหน้าต่างนี้มา อันนี้หน้าต่างนี้แอดจะไม่อธิบายแล้วนะครับ ว่าฟังก์ชันของมันเป็นยังไง format รูปแบบของคำสั่งที่อยู่ในในไฟล์ bat ในการขุดเนี่ยเป็นยังไงไม่อธิบายแล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ย้อนไปดู อี พี เก่าๆนะครับ อี พี เจ็ด อี พี แปด อะไรเนี่ยนะครับ นะฮะ ก็วันนี้จะรวบรัดเลยเอาให้ง่ายสุดสำหรับคุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่อยากจะลองนะครับ อยากจะทดลองตาม ก็แอดก็จะเปิดที่แอดทำมานะครับ นี่ครับ แอดจะคลิกขวา นี่เลย batfile คำสั่งที่แอดทำมาแล้วก็ใช้ขุดอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ เนี่ยฮะ แอดจะ Copy ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เอาไปวางไว้ใต้ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิป แล้วเพื่อนๆก็ Copy อันนี้นะครับ Copy ที่แอดไปวางไว้ใต้คลิปนะครับ Copy เลยแล้วก็ไปวางทับนี่ครับ ไปวางทับเจ้าสามบรรทัดที่อยู่ในไฟล์ start เนี่ยนะครับ start dot bat เนี่ยนะฮะ ก็คลิกขวาเลยครับ แล้วก็ paste วางลงไป เห็นไหมครับ เท่านี้เอง คุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็จะได้ไฟล์ bat ไฟล์คำสั่งที่จะใช้ขุดได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็ไอ้ไอ้แถวคำสั่งนี้อยู่ใต้คลิปนะครับ ก๊อปไปได้เลย เอาไปวางในนี้เลย วางเสร็จปั๊บ คุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็ อันนี้ขออนุญาตปิดไปก่อนจะได้ไม่สับสนนะครับ คลิกที่ไฟล์นะครับ คลิกที่ไฟล์แล้วก็มา Save As นะครับ คลิกซ้ายที่ Save As แล้วคุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็ไปคลิกตรงนี้นะครับ Save As Type นะครับ เปลี่ยน Save As Type ให้เป็น All File ช่อง File Name เนี่ย เพื่อนๆใส่ไปเลยครับ อย่าไปเอา Start ไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะงง ตั้งชื่อใหม่เลยเป็น บี เอ็น บี นี่นะครับ อ่า บี เอ็น บี อะไรก็แล้วแต่นะครับ บี เอ็น บี ก็ของเพื่อนๆก็ตามใจนะครับ บี เอ็น บี ศูนย์หนึ่ง อะไรก็ได้นะครับ และอย่าลืมว่าใส่จุดด้วยนะครับ ใส่ชื่อไปเสร็จปั๊บ ใส่จุดแล้วก็ตามด้วย bat นะครับ บี เอ ที bat ค้างคาวนี่นะครับ อ่า ตามไปด้วย บี เอ ที bat ค้างคาว เสร็จเรียบร้อย คลิกซ้ายที่ save ครับ ปั๊บ เนี่ยเรียบร้อย ไฟล์คำสั่งตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นชื่อแล้ว บี เอ็น บี ศูนย์หนึ่ง นี่นะครับ ไปอยู่ในห้อง xmrig ในโฟลเดอร์ xmrig ของคุณผู้ชมกับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ฮะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ามันจะขุดได้จริงไหม แอด แอด ขออนุญาตปิดหน้าที่แอดขุดไว้นะครับ เอาละครับ แล้วก็มาดู xmrig นี่ครับของเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ บี เอ็น บี ศูนย์หนึ่ง ที่ทำไว้เมื่อสักครู่นะครับ ดับเบิลคลิกเลยปั๊บนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดับเบิลคลิกเสร็จแล้วอ่าปิดไปนี่ครับ มันก็จะทำการขุดเหรียญ บี เอ็น บี ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆได้เลยเนี่ยฮะง่ายเลยวิธีนี้ทางลัดครับ ทางลัดไม่ต้องไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรมากครับก๊อป ก๊อปคำบรรทัดคำสั่งใต้คลิปเอาไปวางแล้วเซฟตั้งชื่อขุดเลยรวดเร็วนะครับ นี่นะเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยนะครับก็จะ พบแล้วนะครับพบเหรียญแล้วนะครับ accept ไปแล้วหนึ่งบล็อกนี่นะครับ ก็โอเคนะครับ โอ้แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งว่าเพื่อนๆจะใช้ เอ่อไอตัวนี้ครับ จะใช้ กี่เทรดในการขุด นี่นะครับตรงนี้ตรงนี้ต้องคุณผู้ชมกับเพื่อนไปแก้นะครับโอ้โทษทีนี่ต้องแก้นี่อันหนึ่ง คุณผู้ชมกับเพื่อนๆอย่าไปเอา copy ทั้งดุ้นแล้วไปขุดนะครับเดี๋ยวเหรียญมันจะมาเข้ากระเป๋าแอดนะครับยุ่งตายเลย ตรงนี้ครับบรรทัดตรงที่ตีเส้นแถบทึบสีน้ำเงินเนี่ยนะครับคุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปเอากระเป๋า Binance ของเพื่อนๆมาใส่นะครับ แล้วก็ตรงนี้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็ไปตั้งชื่อเอาเองเมื่อกี้ลืมบอกครับมันพลาดไปหน่อยขออภัยนะครับ ตั้งชื่อของคุณผู้ชมเองนะครับว่า อะไรนะครับเนี่ยตั้งชื่อเอาเอง แล้วก็ตรงเทรดตรงนี้นะครับเนี่ยเทรดเนี่ย แอดสั่งขุดที่สิบเทรดเพื่อนๆจะขุดกี่เทรดก็ใส่เอานะครับถ้าเพื่อนๆมี ซี พี ยู แปด เทรดก็อาจจะขุดสักหกเทรดก็ใส่ตัวเลขลงไปตรงนี้นะครับแทนเลขสิบนี่นะครับ เปลี่ยนสามที่เปลี่ยนสามที่นะครับ เปลี่ยนที่หนึ่ง เปลี่ยนที่สองแล้วก็เปลี่ยนที่สามเปลี่ยนเปลี่ยนสามที่ นะครับ โอเคนะครับพอเข้าใจนะครับ แอดก็พยายามประหยัดเวลาก็เลยไม่อธิบายมากนะฮะสงสัยอะไรก็ค้างคาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรืออยากจะอยากจะลองขุดเหรียญไหนก็ อยากจะให้แอดเราทดลองนำร่องไปให้ดูก่อนก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูครับ อ่าโอเคนะครับแก้สามที่นะแล้วก็ขุดได้แล้ว นะแล้วเสร็จแล้วขุดได้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะดู เช็คได้ยังไงว่าเหรียญที่คุณผู้ชมขุดไปเนี่ยมันได้เท่าไหร่แล้ว วิธีการนะครับก็ไป Copy อ่ะย้อนอีกรอบนะครับ Copy กระเป๋า Binance ของ ของคุณผู้ชมกับเพื่อนๆเนี่ย Copy มา อาจจะ Copy จากในนี้ก็ได้นะครับ Copy จากในนี้ก็ได้เนี่ยครับเนี่ย Copy หลังคำว่า บี เอ็น บี แล้วก็โคลอนเนี่ยนะครับเนี่ย Copy จากตรงนี้ไปก็ได้เนี่ย เนี่ยหรือจะ คุณผู้ชมจะใช้วิธีไหน Copy โดยตรงจาก Binance มาเลยก็ได้ครับได้ทั้งทั้งหมดนะครับ ก็ Copy เอามา Copy เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปวางใน ตรงนี้เลยครับ นี่ช่องนี้นะครับ Enter your address นี่นะครับ คลิกซ้ายทีหนึ่งแล้วก็คลิกขวา paste วางปั๊บนะฮะ แล้วก็คลิกตรงแว่นขยายนี่นะครับ คลิกเลยปั๊บ มาแล้วนี่นะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ มาแล้ว ก็คุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็จะได้เจอว่า เหรียญที่คุณผู้ชมกับเพื่อนๆขุดไปเนี่ยได้เท่าไหร่แล้ว แต่ต้องประมาณ สิบ นาทีนะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมขุดไปเนี่ย ต้องทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีแล้วค่อยมาเช็คตรงนี้นะครับ ไม่งั้นค่าต่างๆมันยังไม่ขึ้นนะ และจากหน้านี้นะครับ จากหน้า จากหน้าแดชบอร์ดของคุณผู้ชมกับเพื่อนๆเนี่ย ของ Binance คุณผู้ชมเพื่อนๆเนี่ยครับ ก็มาดูว่าขั้นต่ำในการถอนเนี่ย อันเนี้ย จะถอนที่ขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บี เอ็น บี นะครับ นี่นะฮะ ก็ ดูต่อไปนะครับ ข้างล่างอันนี้ อันนี้เป็น worker ตอนนี้มีเครื่องขุดอยู่กี่เครื่อง ก็ของเพื่อนๆมีกี่เครื่องก็มันก็จะขึ้น แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเครื่องเดียวเนี่ยแหละครับ เราคงไม่ได้ทำคอมหลายเครื่อง ก็มีเครื่องเดียว เอาเครื่องเดียวเราเนี่ยมาขุด แล้วก็ไปดู payment ยังไม่มีครับ เพราะเรายังไม่ได้ถอนนะครับ เรายังไม่ถึงจุดศูนย์หนึ่งนะฮะ referral code อ่า อันนี้ อันนี้เป็นโค้ดแนะนำของแอดนะครับ ก็จะใส่เอาไว้ในบรรทัดคำสั่งใต้คลิปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Copy มาใช้ได้เลย หรือ จะคลิกที่ลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ คลิกลิงก์ตรงนี้ มันก็จะมาโผล่หน้า UnMineable ได้เลยนะครับ แต่ว่า ถ้าคลิก คลิกลิงก์อันนี้ถ้าจะให้มันขึ้น โค้ดแนะนำให้อัตโนมัติน่ะ คุณผู้ชมกับเพื่อนๆจะต้องไป ไม่ได้ใช้ xmrig จะต้องไปใช้อีกตัวหนึ่งคือ คือไปใช้ miner miner ของ UnMineable ตัวขุดของ UnMineable เองนะครับ จะง่ายนะครับ แต่ว่าตอนนี้แอดยังไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ทดลองนะฮะ ก็ทดลอง xmrig ไปก่อน เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้ xmrig นะฮะ โค้ดแนะนำตัวนี้แอดใส่ไว้ให้แล้วใน ในแถวคำสั่งใต้คลิปนะครับ ก็ถือว่า คุณผู้ชมกับเพื่อนๆจะได้ส่วนลดในการ ถอนนะครับ เมื่อ เมื่อถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย เวลาถอนนะครับ จะได้ส่วนลดใน ในค่า อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ค่าธรรมเนียมการถอนอ่ะ จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ ลดเหลือ ลดเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไปดู stat นี้ก็ได้ครับ นี่ มาแล้วครับ นี่ฮะ เขาจะแจ้งหมดเลย stat เนี้ย ดูรายการจะแจ้งเลย เนี่ย มี มี balance อยู่เท่าไหร่ ชั่วโมงหนึ่งขุดได้เท่าไหร่ วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เท่าไหร่ เจ็ด สัปดาห์ได้เท่าไหร่ เดือนได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขั้นต่ำในการถอนเท่าไหร่นี่ฮะ อยู่แจ้งนี่เลย แล้วก็นี่ครับ ค่าธรรมเนียมในการถอนเนี่ย แอดยังไม่รู้จะไปเอา โค้ดแนะนำของใครมาใส่ครับ ยังหาไม่ได้แบบ Binance กับ UnMineable นี่ยังดูแล้วไม่มีใครมาทำนะฮะ ไม่มีใครขุด แอดก็เลยหาโค้ดแนะนำไม่ได้ แอดก็ต้องจ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับคุณผู้ชมกับเพื่อนๆเนี่ยเอาโค้ดของแอดไปใส่น่ะ ตรงเนี้ยของเพื่อนๆจะเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามนี้นะครับนี่ จะเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่า คุณผู้ชมกับเพื่อนๆจะได้เหรียญ คืนกลับมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ เอ้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โทษที นะ นี่นะครับ นี่คือวิธีการเข้าไปเช็คคร่าวๆนะครับ แล้วก็รายได้เป็นยังไง แอดได้ทำตารางไว้แล้วนะครับ ก็ย่อนี้ไปก่อน แอดได้ทำตารางสรุปไว้นี่ นี่นะครับ บี เอ็น บี ขั้นต่ำที่ถอนได้คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตอนนี้แอดใช้ Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ในการขุด แล้วก็สั่งขุดแค่ สิบ เทรดนี่นะครับ สิบ เทรดนี่นะฮะ แล้วก็เหลืออีก หก เทรดเอาไว้นะครับ เอาไว้ดูหนังฟังเพลง เอาไว้อะไรก็เรื่อย เรื่อยเฉอยไปนะครับ หนึ่งชั่วโมงจะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ประมาณนี้ไม่ตรงเป๊ะนะครับ อาจจะขึ้นลงลงขึ้นอยู่กับสภาพความเร็วของเน็ต สภาพ อ่า อะไรอะ ความแออัด ความแออัดของ ของข้อมูล หรือถ้าคนใช้มากใช้น้อยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโดยประมาณโดยประมาณนะครับ ถ้าหนึ่งชั่วโมงได้ประมาณนี้ หนึ่งวันก็ได้ประมาณนี้ หนึ่งวันที่ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามแปดสองห้าหก เนี่ย ซาโตชิของ Binance เนี่ยนะครับ คิดเป็นเงินแล้วได้ สามบาทเก้าสิบแปด ตังค์ ก็เกือบเกือบสี่บาทอ่ะ ก็ตีไว้ตัวเลขกลมๆก็สี่บาท ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคนะ เออ ก็ถือว่าได้สูงอยู่ แล้วก็หนึ่งเดือนก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่นะครับ แล้วมีเศษมาหน่อย ขออภัยครับ มีเศษมาหน่อยหนึ่ง อันนี้กว่าจะถอนได้ เราจะต้องถอนได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Binance ถึงจะถอนได้ใช่ไหมครับ กว่าจะถอนได้คำนวณมาแล้วใช้เวลา ยี่สิบหก วัน นะฮะ ถ้าหนึ่งวันได้ได้ข้อได้ตามนี้นะครับ ศูนย์ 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 จุด เอ่อ ศูนย์ จุด ศูนย์ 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 สาม แปด สอง ห้า หก เนี่ย นะฮะ ถ้าได้ตามนี้เป๊ะก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบหก วัน แต่อันเนี้ยจริงๆแล้วในทางปฏิบัติจริงเนี่ย มันก็อาจจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า วันบวกลบนะครับ เร็วช้าขึ้นอยู่กับสภาพเน็ต ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของแต่ละเครื่องของแต่ละบ้านนะครับ ของคุณผู้ชมกับเพื่อนๆแต่ละคนแต่ละท่าน นะฮะ ก็ประมาณนี้ไม่ถึงเดือนก็แล้วกันนะครับ ไม่ถึงเดือนก็ตีว่า ยี่สิบห้า บวกลบ แล้วก็ เมื่อถอดมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บี เอ็น บี เนี่ย มาขายเลย ถ้าขายเลยนะครับ ตอนณปัจจุบันซึ่ง หนึ่ง บี เอ็น บี มีค่ากับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบ บาทเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บี เอ็น บี ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่บาทยี่สิบตังค์นะก็โดยประมาณ หนึ่งร้อยสี่ บาทบวกลบ แต่ว่าไอ้จริงๆตรงนี้เราไม่ต้องรีบขายแล้วครับร้อยกว่าบาทขายไปทำอะไรเราก็สะสมไปเรื่อยๆ ขุดสะสมไปแล้วก็อยู่ใน บี เอ็น บี ใช่ไหมครับ เราก็เอาเหรียญตรงนี้ไป stake นะครับ ไป stake ก็คือไปไปปล่อยกู้นะฮะให้ บี เอ็น บี นะเอาให้ Binance นะเอาเหรียญของเราเนี่ยไปหมุนปล่อยกู้นะครับ เราก็จะได้ดอกเบี้ยได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นการเพิ่มค่า เพิ่มค่าเหรียญตอนที่เรายังไม่ได้ขายนะครับ ก็โอเคครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ นี่นะฮะ Binance นะครับ ขุดที่ UnMineable นะฮะโดยใช้ละไฟล์อัลกอริทึม xmrig นะฮะใช้ อาร์ เอ็กซ์ ใช้ Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับขุดที่ สิบ เทรด มีผลได้ประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่ที่สนใจนะครับ ถ้าจะขุดก็ได้เลยนะครับ ลิงก์แนะนำอยู่ใต้ใต้คลิปนะครับก๊อปคำสั่งไปวางแล้วขุดได้เลยอ้ออย่าลืมเปลี่ยนสามที่ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนรหัสกระเป๋า เปลี่ยนชื่อเครื่อง แล้วก็ไปเปลี่ยนจำนวนเทรดที่ใช้ขุดเปลี่ยนสามรายการ แล้วก็ลุยเลย ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ